ลองนึกภาพตามนะครับ ในหมู่บ้านที่ห่างไกลออกไปในภาคอีสานของไทย เมื่อตะวันตกดิน ความมืดเข้าปกคลุม มันก็จะมีเรื่องเล่าเรื่องหนึ่งที่ถูกหยิบมาพูดกันเสมอ เป็นเรื่องที่ฟังแล้วก็ขนลุกเหมือนกันนะครับ เรื่องของวิญญาณที่ออกตามล่าผู้ชายในยามค่ำคืน เรื่องเล่านี้แหละครับ ที่นำมาสู่คำถามสำคัญของการเจาะลึกในครั้งนี้ ว่าจริง ๆ แล้วอะไรกันแน่ที่อยู่เบื้องหลังการเสียชีวิตอย่างปริศนาของชายหนุ่มที่ร่างกายแข็งแรง ที่หลับแล้วไม่ได้ตื่นขึ้นมาอีกเลย โอเคครับ ส่วนแรกนี้เราจะมาลงลึกกันถึงตัวตำนานและความเชื่อนี้กันก่อน ว่าด้วยเรื่องวิญญาณที่เขาว่ากันว่า คอยฆ่าชีวิตชายหนุ่มแล้วก็พิธีกรรมแปลกๆ ที่ชาวบ้านใช้เพื่อป้องกันตัวเองจากสิ่งที่มองไม่เห็น คือชาวบ้านเขาเชื่อกันว่าวิญญาณตนเนี้ยจะมาเอาวิญญาณของผู้ชายไป ความเชื่อนี้มันสร้างบรรยากาศของความกลัวที่จับต้องได้ไปทั่วทั้งหมู่บ้านเลยนะครับ เราถึงได้เห็นภาพของหุ่นฟางที่ถูกแขวนไว้หน้าบ้าน ซึ่งมันก็คือสัญลักษณ์ของการต่อสู้กับภัยคุกคามที่มองไม่เห็นนั่นเอง เอาล่ะครับ ทีนี้เราจะพักเรื่องลี้ลับไว้ก่อน แล้วก้าวจากเรื่องเล่าพื้นบ้าน เข้ามาสู่โลกของวิทยาศาสตร์และการแพทย์กันบ้าง เพราะว่าเบาะแสแรกของเรื่องนี้ มันไม่ได้อยู่ในโลกวิญญาณเลยครับ แต่มันซ่อนอยู่ในร่างกายของเรานี่เอง และนี่ครับคือผู้ร้ายตัวจริงในทางวิทยาศาสตร์ Brugada Syndrome หรือที่คนไทยเราอาจจะคุ้นในชื่อโรคไหลตายมากกว่า ลองนึกภาพตามง่ายๆนะครับ มันคือภาวะที่เหมือนกับไฟฟ้าลัดวงจรที่เกิดขึ้นในหัวใจของเราเอง ซึ่งมันอันตรายถึงขั้นที่สามารถดับชีวิตคนได้ในเวลาแค่ไม่กี่นาที แล้วที่น่ากลัวก็คือทุกอย่างมันเกิดขึ้นเร็วมากครับ สไลด์นี้จะแสดงให้เห็นเลยว่ามันเริ่มจากหัวใจที่ทำงานผิดปกติ คือมันแค่สั่นแต่ไม่บีบตัวเพื่อส่งเลือด จากนั้นแค่ 30 วินาทีคนไข้ก็จะหมดสติ และพอ 4 นาที สมองก็เริ่มจะตายเพราะขาดออกซิเจน และถ้าไม่ได้รับการช่วยเหลือทันที ภายใน 6 นาทีก็คือเสียชีวิต เร็วมากจริง ๆ ครับ และนี่คือข้อมูลที่สำคัญมาก ๆ เลยครับ เป็นตัวเลขที่เชื่อมโยงเรื่องวิทยาศาสตร์ กลับไปหาตำนานผีแม่ม่ายได้แบบไม่น่าเชื่อ คือโรคนี้เนี่ยพบในผู้ชายมากกว่าผู้หญิงถึง 8-10 เท่า โดยเฉพาะในแถบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้บ้านเรา นี่อาจจะเป็นคำอธิบายครับ ว่าทำไมตำนานนี้ถึงพุ่งเป้าไปที่ผู้ชายโดยเฉพาะ แต่เรื่องมันยังไม่จบแค่นั้นครับ เพราะพอเรารู้สาเหตุการตายแล้ว มันก็เกิดคำถามที่ลึกไปกว่านั้นอีกว่าทำไม โรคทางพันธุกรรมโรคนี้ถึงได้กลายมาเป็นตำนานที่เฉพาะเจาะจง และฝังรากลึกในพื้นที่แถบนี้เป็นพิเศษ ตรงนี้แหละครับที่น่าสนใจมาก ศาสตราจารย์นิธิเอียวศรีวงศ์ท่านได้เสนอแนวคิดทางสังคมวิทยาที่น่าขบคิดไว้ว่า จริง ๆ แล้วตำนานผีแม่ม่ายเนี่ยไม่ใช่เรื่องเก่าแก่โบราณเลย แต่มันเป็นปรากฏการณ์ที่เพิ่งเกิดขึ้นไม่นาน เพื่อรับมือกับวิกฤตบางอย่างในสังคม ภาพนี้อธิบายได้ชัดเจนมากครับ คือในวิถีชีวิตดั้งเดิมเนี่ยคุณค่าของผู้ชายอีสานเนี่ยผูกอยู่กับการเป็นเสาหลัก การใช้แรงงานในไร่นา แต่พอโลกเปลี่ยนไป มีเครื่องจักรเข้ามาแทนที่ บทบาทตรงนั้นมันก็หายไป ผู้ชายหลายคนก็เลยเกิดความรู้สึกว่าตัวเองไร้ค่า ตำนานผีแม่ม่ายเลยเกิดขึ้นมา เหมือนเป็นยาใจทางวัฒนธรรมนะครับ มันเป็นวิธีที่ชุมชนใช้บอกกับผู้ชายของพวกเขาว่า ไม่นะ พวกคุณไม่ได้ไร้ค่า พวกคุณมีค่ามาก ขนาดที่ว่าผียังต้องการตัว พิธีกรรมต่างๆ ที่ผู้หญิงเป็นคนทำ มันจึงเป็นการฟื้นฟูคุณค่า และให้ความสำคัญกับผู้ชายในชุมชนอีกครั้ง เอาละครับ จากภาพใหญ่ระดับสังคม ตอนนี้เราลองมาดูในมุมของคนที่ต้องใช้ชีวิตอยู่กับโรคนี้จริง ๆ บ้าง มาสัมผัสถึงความรู้สึก และราคาที่พวกเขาต้องจ่ายในทุกๆวัน ภาพที่เราอาจจะเคยได้ยินมาว่า ไหลตายคือการตายดี ตายอย่างสงบ แต่สำหรับคนที่ป่วยเป็นโรคนี้ ความจริงมันตรงกันข้ามเลยครับ มันคือการใช้ชีวิตอยู่กับความทรมานทางใจ ที่ต้องคิดอยู่เสมอว่า คืนนี้อาจจะเป็นคืนสุดท้าย มันคือความกลัวที่กัดกินความสงบสุขในชีวิตไปจนหมด ประเด็นสำคัญมันอยู่ตรงนี้ครับ ความเจ็บปวดที่มองไม่เห็น อย่างคำพูดของคุณบี ผู้ป่วยคนหนึ่งที่บอกว่า แค่เห็นหน้าลูกก็ร้องไห้ทุกวัน มันสะท้อนความรู้สึกของคนเป็นแม่ที่กลัวว่าจะไม่มีโอกาสได้เห็นลูกตัวเองเติบโต เป็นความรู้สึกที่มันบีบหัวใจมากจริง ๆ ครับ และแล้วก็ถึงเวลาที่เราจะนำจิ๊กซอว์ทั้งหมดมาต่อกันครับ ทั้งเรื่องตำนาน วิทยาศาสตร์ สังคม และเรื่องราวส่วนตัว เพื่อจะเผยให้เห็นโฉมหน้าที่ที่แท้จริงของฆาตกรในเรื่องนี้ ผีแม่ม่ายแท้จริงแล้วมันไม่ใช่แค่วิญญาณตนเดียว แต่มันคือภาพเปรียบเปรยของพายุที่สมบูรณ์แบบ คือการมาเจอกันของปัจจัยหลาย ๆ อย่างพร้อมกัน จนก่อให้เกิดโศกนาฏกรรมขึ้นมา ตารางนี้จะทำให้เราเห็นภาพชัดขึ้นมากครับ มันเริ่มจากข้อบกพร่องทางพันธุกรรม คือ Brugada Syndrome ที่เหมือนเป็นระเบิดเวลาในร่างกาย จากนั้นก็มีแรงกดดันทางสังคม คือวิกฤตตัวตนของผู้ชายที่สร้างภาระทางใจ แล้วสุดท้ายก็มีตัวกระตุ้นในชีวิตประจำวันเข้ามาเป็นเหมือนประกายไฟ พอ3อย่างนี้มาเจอกัน ก็เกิดเรื่องน่าเศร้าขึ้น และตัวกระตุ้นเนี่ย เชื่อไหมครับว่ามันเป็นเรื่องธรรมดามากๆในชีวิตประจำวันเลย ไม่ว่าจะเป็นการมีไข้สูง การกินอาหารมื้อหนักๆ โดยเฉพาะข้าวเหนียว การดื่มแอลกอฮอล์ หรือแม้แต่การพักผ่อนน้อย และความเครียด เรื่องธรรมดาเหล่านี้แหละครับ ที่สามารถกลายเป็นตัวจุดชนวนโศกนาฏกรรมได้สำหรับคนที่มีความเสี่ยง สุดท้ายแล้วการไขปริศนาเรื่องผีแม่ม่ายได้ มันไม่ได้ทำให้เรื่องนี้จบลงนะครับ แต่มันกลับเริ่มต้นคำถามใหม่ที่สำคัญกว่านั้น คือเมื่อเราแทนที่ตำนานด้วยความจริงทางวิทยาศาสตร์แล้ว มันหมายความว่าเราทุกคนในสังคม มีหน้าที่และความรับผิดชอบต่อชีวิตของคนเหล่านี้ ทั้งในแง่ของการให้ความรู้ การป้องกัน การรักษา และที่สำคัญไม่แพ้กัน คือการเยียวยาจิตใจของพวกเขาและครอบครัวครับ